ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆเลยนะคะ ดาว ดาวมีไว้บึง ดาวโจนค่ะ ดาวปกติกับดาว VIP นะคะ ดาวปกติกับดาว เมื่อเมื่อคืนอะ เด้งบนล่างแต่ว่าเราไม่ได้ลงคลิปเราจะไม่ให้ดูไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเราอยู่ในกลุ่มได้เด้งบนล่างเลยนะคะ มา ไปกันเลยดาว วินหกตัวได้วินสี่ตัวได้นะคะ ดาวปก อืม นะฮะ วินนิดเดียวพอทุกคน วินนิดเดียวพอ นะฮะ วินอะไรดีอ่ะนะฮะ นี่ไง สองศูนย์ตัวของเขาเลยนะคะ ศูนย์สามไหม อืม หนึ่งศูนย์นะคะ สองสี่ สองหกก็สองเก้าคือเก่าพี่น้อง สี่หกสองสาม นะฮะ จ้ะจ้ะประมาณนี้ สามตัวอะไรดี สามตัวอะไรดี นะฮะ อืม ประมาณนี้แหละ จับให้สองหางพอนะคะ สำหรับสามตัวนะคะ อ่ะ พรุ่งนี้เด่นหนึ่งกับเก้านะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปด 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 ไม่อยากเจาะอะไรเลยแบบว่ามันจะเยอะเกินไป <laughs> สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด ถ้าใครไปแยกดาวนะ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดหกสองหกห้าหกเก้า สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดหกสองหกห้าหกเก้า สองหนึ่งสองห้าสองแปด อ่า ทุกคนหนูจะบอกว่าจาก อ่ะ สองหนึ่งสองห้าสองแปด ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าค่ะ ประมาณนี้แหละ อ่ะ ติดไว้ติดไว้ทุกคน สองหนึ่งกับไอ้เนี่ยทิ้งเขาไม่ได้จริงนะ อืม อ่า เน้นนะคะ นี่คือเน้นนะ อืม สี่หกไปไหนออกไป สี่หกสองสาม นะคะ สองศูนย์อยู่ใส่ นี่นะคะ อ่า ชอบแบบไหนไปแบบนั้น ชอบ เจาะแยกก็เจาะแยกไปนะคะ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดหกสองหกห้าหกเก้า สองหนึ่งสองห้าสองแปด ซื้อสองหนึ่งอย่าลืมซื้อ สองเจ็ด ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปด ตัวเด่นนะคะ อันนี้คือวินรวมให้ค่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ อ่า ใครอยากเล่นหุ้นนี่เข้ากลุ่มได้เลยนะคะ อ่ะ ขอให้โชคดีค่ะ